ก็แฮงเป็นคนง่ายๆนะจังใดก็ได้
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องปอนพี่สาวลุงพลนะ
จ้า
ป้าออนก็จะมาลำแต่ไม่ได้ลำนะครับ
จ้า
นอนแล้วครับลำตอนเช้านะครับ
ว่าบ่ให้เมื่อให้นอนมาก
โรงเรียนไม่มี
โดนโดดยังมา
คิดว่ามีนี่นะมั้งกับคุณย่าเนี่ยนะคะค่ะ
ใครเต็มใจจะรำกับป้าออนก็แต่ง
ผู้ใด
ตัวมา
ผู้ใดอยากล่ำน้ำกับล่ำได้เด้อค่ะเด้อค่ะค่ะ
แล้วลุงป้าไม่ได้รำบอก
ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะคุณป้า
มาลำห้าหมื่นซับ
จ้าจ้า
เพราะว่าได้บนกับปู่ไว้แล้วว่าห้าหมื่น
รำช่วยป้าออนกันนะคะเนาะ
แม่
โอ้ป้าออนมาไม่ทันพวกหนูเนาะพวกหนูเพิ่งรำเสร็จไปตะกี้
บ่ค่ะ
แล้วอันนั่นบอกคะลุงป้าบ่ได้รำบอก
นี่นะครับเหล่า YouTube นะครับ มาดู
คิดว่าสงสัยเพิ่นสิบ่ได้ล่ำน่ะมั้งเนี่ย
สงสัยเนาะไม่
พี่ต้น
มีสงสัยด้วย
เลยให้ย่ามาลำมาลำด้วย
บ่เป็นหยังค่ะ ผู้ใดอยากล่ำน้ำปอนก็ล่ำได้เด้อค่ะเด้อค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาแต่เช้า
ขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณหลายๆขอบคุณทุกผู้ทุกคนเด้อ
โอ้ยไปโทษนะครับเด้อ
ก็คิดถึงป้าออนอยู่
ค่ะ
บางทีแม่ดาก็จะได้รำพร้อมกับป้าออนไปเลย
อันถ้าแม่นโนมาย่ามเช้านั่นปู่พองก็จะมานำในมือนี่นั่นเพิ่นแต่งขาอยู่
ก็บอกอยู่ว่ามาตอนเช้า
วันนี้อันหนูเพิ่นว่าโอ้ยอย่าไปปลูกต้นไม้ซะก่อนว่าซั่นเออต้นไม้ก็ร้อยก็ต้นเนาะก็ไปปลูกเด้กับผู้นี่น่ะก็เป็นคนขุดหลุมแล้วก็ปลูกน้ำหลังแหละบัด
มีคนบอกว่าปอนปอนสู้
โหดน้ำเปล่า
ได้โอกาสมีผู้ซอย
แม่นค่ะแม่นมื้ออื่นเพิ่นก็เมื่อละบายกวนๆแล้วก็เมื่อละมื้ออื่นเมื่อเดินทางผู้เดียวเราลงกทมค่ะ
เอ้าจุดจีนก็ไม่ได้หยุดบอก
บ่ได้หยุดครับ
ๆเขียนเบอร์เยอะครับ
เราบ่ได้หยุดได้พ่อใหญ่พงเพชร
นี่มันกับมันเนาะ
เราส่ง
มันกระโดด
โรงงานเขาไม่หยุด
ดนน่ะเด้
ตั้งแต่ตั้งแต่เมื่อตกกา
เนาะ
อุ้ยตั้งแต่ย้ำฝนพุ่นแม่
แต่ย่ำฝนเมื่อตกกาแล้วก็ไม่มา
เนี่ยครับเรายูทูบเบอร์เนาะ
ไปเอากา
ป้าออนไปก็เดินมิถุนา
แม่น
กาแล้วก็ป้าออนก็ไม่ได้มาเลย
ปีนึงอะ
ตอนนั้นน่ะป้าออน
หกเจ็ด
ป้าออนแต่เมื่อนี่เอาก้าเนาะ
เอากา
เฮ็ดตาก้าน่ะ
แม่นค่ะก็นั่นเลยบัดนี้ไปเห็นหน้าหกหยังก็จัดการเลย
มิถุนาหรือ
เดี๋ยวนี้ก็แปลนนะจักน้อยขึ้นอีกแล้วหยา
โทรศัพท์เครื่องนี้ไม่ดีครับ พี่
ป้าออนก็เลยกลับยาวเลย
ป้าอ้อยสวัสดีครับเดี๋ยวมีเวลาสิไปเยี่ยมอยู่วานอน มีเวลาสิได้ไปเยี่ยมอยู่วานอนอีกรอบ
ครับ
ครับไปเยี่ยมปูพองยาภาพ
ถ้ามาเมื่ออื่นเช้ากับพอดีแล้วปู่พ่องมาด้วยเลยเนาะ
ลุงเพชรอยู่นี่นะคะ FC
ครับ ขอบคุณนะครับ
เห็นแต่ลุงเพชรขับรถ
ผู้ใดปลาแหล่หนูเว้าแล้วนี่เด้อว่ะ
ว่าบริรัมเด้อมาเลย
บัดนี้มันสิว่ากับป้าออนนั่นเด้เอ้ากับแม่ก็ฮู้จักแต่ป้าออนว่าสิว่าเอิ้นปลาแหล่ปลาแหล่
แม่นแม่นค่ะ
คือคือไปก่อนว่ะ
แต่ยังน้อยๆเพิ่นก็
มาเธอสุดท้ายเก็บเห็ดกับปลาล่องอยู่
ค่ะ
เก็บเห็ดน่ะเนาะ
ค่ะ
พี่นี่สิมาเก็บเห็ดบ่ย่ำเห็ดออก
อ๋อมาค่ะ
ตอนเก็บเห็ดตอนที่เพิ่นล้อมรั่วล้อมรั่วปูพอดี
ค่ะค่ะมามา
พี่ที่จิวัฒน์สวัสดีครับ
มาอยู่แล้วขึ้นฮอดสุขุสุคนบ้านกกอก โดยเฉพาะลุงกับป้านะก็ขึ้นฮอดขึ้นฮอด
พี่สมเกียรติได้มาเลยนะสมเกียรติ
ขึ้นฮอดป้าคำใสในเด้อ
ขึ้นฮอดทุกคนนะคะนี่นะคะ
พี่สม เกียรติได้มานะพี่สมเกียรติ
ค่ะขึ้นฮอดทุกคน
ป้าอ่อนครับในบรรดาลูกของปู่ผ่องป้าอ่อนเป็นคนที่เท่าไหร่ครับ
คนที่สามค่ะคนที่สาม
อ๋อคนที่สาม
ค่ะ
แล้วลุงเป็นคนที่เท่าไหร่
คนที่ห้าลูกคนคนที่ห้าเด้อ
มีมีจักคนเลยครับ
น้องคนที่ห้า
มีหกคน
หกคนโอ้ยังอยู่ครบทั้งหก
ครบหมดแล้วเนาะ
อ๋อโอ้โหสุขภาพร่างกายแข็งแรง
น้องแหม่มเนี่ยก็คนล่าสุดเนาะคนเล็กน้องแหม่ม
นึกว่านอน
ครับผม
หนูไล่มันไปนอนอยู่เลยย่า
เกินก่อนเช้าก็ลามแต่สดใส
บ่โดนจังไดปู่เพิ่นก็สิมาลุงเสือกับภาษาเพิ่นก็สิมา
ผม ทอง ป้าโบราณ ทำอะไรตอนมืดแล้วมันใช่ครับพี่
ค่ะ
กากล้า
แบบนี้ห้าสิได้เห็นพอดองนะพี่น้อง
จ้าเพิ่นมาเพิ่นเป็นเมื่อเช้านี่เพิ่นมาฝากกันสะเดากับอันอีหยังเนาะมาให้ลูกเพิ่นน่ะ
สมเกียรติบอกเบลนั่งรอโทรศัพท์
ที่โน้เข้าไปให้ป้า
อ๋อ
บัดนี้อันก็เลยว่าคือบ่คือบ่พากันไปเลยว่าเพิ่นว่าเพิ่นไปฉีดยาเข็มที่สองบ่
อืม
แม่
ภาษาภาษา
ค่ะสวัสดีค่ะ
เพิ่นก็เลยเจ็บกระตุนกระโตเพิ่นว่าซั่น
ต้นเลยค่ะ
คือสิมีไข่
คอม กับคอมไหม
เนี่ย
ต้นไม้
ไม่ได้
เมาผู้คนเนาะเพื่อที่ยารอบสอง
ครับ ไม่มีใคร ซื้อให้บ่าวต้นเลย
แล้วแต่ว่าค่อยยา
ไม่ได้เลยครับพี่
รอบสองสบายเลยนี่นะรอบแรก
เราเล่นไปเลยครับ
ยาได้เข้าโรงพยาบาลรอบสอง
ได้ตอนได้พี่นานา
สวัสดีค่ะสวัสดี
เข็มที่สามกำลังจะมา
ได้สองกล่อง
เดี๋ยวแอนหอมนะคะเดี๋ยว
ย่าจะไปฉีดไหมเข็มที่สามก็สินอนบ่ว่าซั่นนอนข้างบ่ว่าซั่นก็เลยว่า ความรู้สึกป้าก็มา มาเฮ็ดแล้วก็มามาไหว้มาหยังเพิ่นแล้วก็สิกลับนะ เพราะว่าก็มีงานหลายอยู่เนาะงานสวนงานสวน
ไปอยากเยี่ยมปาวันกับไปหาอยู่เพิ่นอยู่วานอนนั่นแหล้ว
เฮ็ดข้าวแล้วก็ปลูกผักต่อมีแห้งปลูกบ่ผักก็ได้หลายคือหยังนี่เม็ดพันธุ์ก็ได้
โอ้คันมีน้ำกับไข่อยู่เนาะ
อันผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากพันธุ์อยากได้พันธุ์หยังบอกว่าซั่นฝากมาโอ้ยว่าซั่นว่า
แล้วน้ำน้ำเด้สัน
น้ำกับอันแพงอันโซลาร์เซลล์ค่ะ
อ๋อ
ปอนได้เก็บไปขายจะเครือไป
โอ้ยผักก็ถึกๆเนาะอีหลี
พักกระถือสิ
ที่ว่าขึ้น
สามเรื่องนี่ห้าบาทเนี่ย
บ่ใช่เนี่ย
อันแม่แม่ยาพาเพิ่นว่าโอ้ยว่าซั่นอันแต่มันปลูกหยังหลายแท้ว่าซั่นก็เลยว่าแม่บ่ได้หลายเด้นี่หันบ่ได้หลายเด้นี่ถ้าแม่นสิเฮ็ดอีดีนั่นกลัวนี่บอกเพิ่นน่ะนะยาพาอันนี้คือปลูกให้เจ้ากินซื่อๆเด้อบ่ได้ซื้อคนใน บ้านเนาะบัดปลูกแล้วมัน
อย่าอย่ายืนนิ่งนะอย่ายืนร้อยถึงแปดที
รอแปดนาทีใช่ไหมเนี่ย
ได้ใช่แปดนาทีเลย
ขอบคุณหลาย ๆ ถึงแปดนาทีแล้ว
คนแปดนาทีแล้ว
อันพ่อเดี๋ยวให้ไปกินข้าวเซวันนี้
ยายจะตั้งชื่อหัวข้อว่ายังไงเนี่ย
แปดนาทีแล้ว
คิดว่ายังไงชื่อหัวข้อ
คลิปนี้ได้แปดนาทีแล้ว
ถ่ายรูปก็เหมือนกัน ถ่ายรูปก็เหมือนกัน
ซี
บอก
ถ่ายแปดนาทีโอ๊ยแปดนาทีแล้วลุง
เออ
ไปก่อนเด้อ
ไปไหนก็ไป
อะไรก็ไปแปดนาทีแล้ว
ก็ย่าที่เหมือนลุงบอกว่า
ขนมยาชี
ย่าที่น่ะมาเสียย่าพอเสียย่าได้แต่ละทีก็กินเสียงแป้งแรงไปแหละเด้อว่าจัง
อ๋อช่อง
กล่องไปเล่นแล้ว
นั่นน่ะกลับแล้วเนาะ
วันนี้มาในลำครับลำตอนเช้าครับป้าออน
ที่เรานั่งขึ้นไล่อยู่หน้าบ้านลุงนะผู้ใดเนาะ
ต้นหัก
บ่แม่นไม่ยิงดอกพูดหน้าตางามๆดอกพูดนั่นก็ได้
ลูกพี่เหลียวงาม
มีละวัน โอ้ยหน่อยเดี๋ยวพี่กาวบอกเนาะ
แม่นค่ะบ่แม่นบ่แม่นคนจะมีอายุแน่ละดะ
โอ้เมียบอกหอมเนอะบอก
บ่แม่นคนหนึ่ง
แอนแฟมิลี่
แม่นมันมันชื่อชื่อหนิงน่ะนะชื่อหนิงน่ะนะยาหนิง
อ๋อยาหนิง
แม่นค่ะ
มือแล้ว
ยาหนิง
ทางสังคมกับย่านิ้ง
ทางน้ำคมกับแมนเราแล้ว
ย่าหนิง เดี๋ยวพรุ่งนี้ย่าหนิงก็
พาเขามาในช่องคนอยู่ว่าป้ากำลังมาโนกำลังมาโนว่า
เอามากับนะครับ
หาไม่
เพชรครับนี่
ครับวันนี้ครับ
เพิ่นละคิดว่า
คนนี้เลยคนหล่อเหมือนเดิม
หล่อเหมือนเดิมครับ
หล่อเหมือนเดิม
โนเราคิดว่าประมาณหกโมงหรือทุ่มประมาณนี้
ย่านิ้งก็รออยู่จนค่ำจนมืด
แม่นค่ะ
สวัสดี
พี่เม็ดดีครับ
ค่ะ
พอดีมันมืดแล้วมันไม่ได้
สวัสดีค่ะนะคะ
โอ้ยลมลมหนาวค่ะ
มานะคะป้าออนที่เรียกว่าจะลำนะคะ FC จ๋านะคะเนาะตอนนี้ยังไม่ลำจะลำพรุ่งนี้นะคะป้าออนมามืดมืด
ก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่องปอนพี่สาวลุงพลด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ค่ะลุงเพชรกับป้าออน
อ้าวไม่ได้รำเลยใครใส่ชุดอะไรมา
แม่จะลำ.